เก้า Step กับการดูแลผิวด้วยผลิตภัณฑ์ของ AMT skincare นะครับ อยู่กับผมนะครับ Winning หรือ Win นะครับผมในวันนี้นะครับผมก็จะบอกวิธีนะครับ เรียกได้ว่าเป็นเคล็ดไม่ลับนะครับสำหรับการเลือกใช้ผลิตภัณฑ์ของ AMT skincare นะครับ ให้มีผลลัพธ์ยังไงให้ได้ผิวที่ปังที่ดีจากผิวเสียผิวพัง หรือมีสิวให้กลับมามีผิวที่สุขภาพดีได้นะครับ หลังจากที่เรากลับถึงบ้านเสร็จแล้วนะครับ พอเราอาบน้ำเสร็จปุ๊บขั้นตอนแรกที่เราจะใช้นะครับก็คือใช้ในขั้นตอนของ My Facial Foam ก็คือโฟมตัวนี้นะครับ จะสามารถล้างหน้าได้อย่างอ่อนโยนนะครับ เทคนิคการใช้วิธีการใช้นะครับ ก็แค่เพียงแค่ปั๊มมา หนึ่ง สอง สอง ปั๊มนะครับ แล้วก็ล้างหน้านะครับ โดยเริ่มจากหน้าผากไล่ลงมานะครับ ให้นับหนึ่งถึงหกสิบ ไม่ต้องล้างนานนะครับ เดี๋ยวผิวหน้าเราจะสูญเสียความชุ่มชื้น เสียน้ำมันหล่อเลี้ยงผิวนะครับ ตัวนี้นะครับหลังจากที่ล้างหน้าเสร็จแล้วให้ใช้ลิโพโซมเซรั่มนะครับ ลิโพโซมเซรั่มจะช่วยเพิ่มความชุ่มชื้นให้ผิวช่วยบำรุงผิวนะครับ และยังเป็นตัวที่ช่วยนำสารบำรุงผิวต่างๆ เข้าซึมสู่ผิวได้ง่ายขึ้นด้วยนะครับพอหลังจากใช้ลิโพโซมเซรั่มเสร็จแล้ว เราจะใช้ Milky Facial Mask กันต่อครับ ส่วนตัวผมที่ผมหน้าพังตอนนั้นเนี่ยนะครับใช้ทุกวันนะครับ เป็นระยะเวลาหนึ่งเดือน หน้าผมถึงได้ฟื้นฟูกลับมาเหมือนเดิมนะครับ แต่ว่าหลังจากนั้นเพื่อนๆจะสามารถอาจจะสามารถใช้วันเว้นวันหรือ สองถึงสาม วันครั้งก็ได้นะครับ แต่อยากให้ภายในหนึ่งอาทิตย์เพื่อนๆมาร์ก หนึ่งถึงสอง ครั้งนะครับ แล้วจะได้ผลลัพธ์ผิวที่ดีนะครับ แล้วหลังจากนั้นต่อมานะครับ ผมก็จะใช้ในส่วนของ Deep Essence Mist ซึ่งตัวนี้นะครับ Deep Essence Mist จะช่วยเพิ่มช่วยเพิ่มความ Deep Essence Mist นะครับ จะช่วยเพิ่มความชุ่มชื้นให้แก่ผิวนะครับ มีตัวบำรุงที่เหมือนลิโพโซมเซรั่มนะครับ ใช้เพียงสองปั๊มก็พอนะครับ แต่สำหรับผมขอใช้สามปั๊มแล้วกันนะครับ ตัวนี้จะทำให้หน้าชุ่มชื่น แล้วก็เป็นสารบำรุงหน้านะครับพอหลังจากใช้ Deep Essence Mist เสร็จแล้วนะครับ ให้รอสัก สิบถึงสิบห้า วินาทีนะครับ ให้เรามาใช้ในส่วนของ Moisturizer ตัวนี้นะครับ ก็คือ Light Emulsion นะครับ วิธีใช้ก็คือกดลงบนฝ่ามือนะครับ แค่ประมาณครึ่งปั๊มก็พอนะครับ แล้วแตะ ห้า จุดบนใบหน้า แล้วก็เกลี่ยทาให้ทั่วครับ แต่ส่วนตัวผมจะใช้ทาคอด้วยนะครับ พอหลังจากใช้ Light Emulsion เสร็จแล้วนะครับ ให้ลง Eye Cream นะครับ ต่อเลยนะครับ Eye Cream ตัวนี้นะครับ จะช่วยลดเลือนริ้วรอย ริ้วรอยร่องตื้น และรอยคล้ำได้นะครับ ให้ใช้แค่ประมาณ หนึ่ง เม็ดข้าวสารพอนะครับ ตรงเปลือกตานะครับ ใช้ Eye Cream ก่อนนอนด้วยนะครับ พอหลังจากใช้ Eye Cream เสร็จแล้ว ผมจะปิดผิวด้วย Night Cream นะครับ ปิดผิวด้วย night cream ทุกครั้งนะครับ ก่อนนอนนะครับ โดยเฉพาะคนที่นอนห้องแอร์นะครับ ตัว night cream เนี่ยจะช่วยให้ผิวเรายังนุ่มชุ่มชื่นนะครับ แล้วก็มีผิวที่ขาวกระจ่างใสด้วยนะครับ และที่ขาดไม่ได้เลยก็คือก่อนนอนครับให้ใช้ lip jelly นะครับ ในการทามาร์กปากไว้ทั้งคืนเพื่อให้ปาก เรานุ่มชุ่มชื่นตื่นมาปากไม่แห้งนะครับ ถ้าช่วงที่เราเป็นสิวนะครับ อย่างเช่นเราเป็นสิวหรืออาจจะเป็นรอยสิวอยู่ ให้ใช้เจลแต้มสิวปิดท้ายของขั้นตอนนะครับ เริ่มจากใช้โฟมล้างหน้า My Facial Foam ในการล้างหน้าขั้นตอนที่หนึ่งนะครับ ขั้นตอนที่สองล้างหน้าเสร็จแล้วใช้ลิโปโซมเซรั่มต่อนะครับ พอใช้ลิโปโซมเซรั่มต่อแล้วนะครับ ขั้นตอนที่สามให้ใช้ Facial Mask นะครับ Milky Mask นะครับ ใช้ Milky Mask มาร์กหน้าเป็นขั้นตอนที่สามนะครับ ขั้นตอนที่สี่ก็ใช้ Deep Essence Mist ตัวนี้นะครับ ขั้นตอนที่ห้าใช้ Light Emulsion หรือ Moisturizer ตัวนี้นะครับ ขั้นตอนที่หกใช้ Eye Cream ตัวนี้นะครับ ขั้นตอนที่เจ็ดใช้ Night Cream ตัวนี้นะครับ ส่วนขั้นตอนที่แปดนะครับ ใช้เป็น Lip Mask ตัวนี้นะครับ ทาไว้ก่อนนอนนะครับ ตื่นมาปากเราจะได้นุ่มชุ่มชื่นนะครับ แล้วขั้นตอนที่เก้าถ้ามีสิวหรือรอยสิว สามารถใช้ครีมแต้มสิวตัวนี้ทาได้เลยนะครับ แล้วรอยก็จะหายไวนะครับ ไม่ทำให้สิวเกิดซ้ำนะครับ ถ้าเพื่อนๆสามารถ ใช้เก้า step นี้ได้ ผมมั่นใจเลยว่า ผิวหน้าของเพื่อนจะมีสุขภาพที่ดีขึ้นแน่นอน แล้วก็ พอผิวหน้าเราดีมันจะทำให้เรามั่นใจนะครับ อีกอย่างหนึ่งนะครับ ในส่วนของ Facial Mask เนี่ยผมภูมิใจนำเสนอเลยนะครับว่าให้เพื่อนๆถ้าเป็นไปได้ให้ใช้มาร์คทุกวันนะครับ เพราะมันดีมากจริงๆ สิบปากว่าไม่เท่าตาเห็นต้องลองใช้เองนะครับ โดยส่วนตัวผมเนี่ยมาร์คทุกวันนะครับ แต่หลังๆมาหลังจากที่หน้าผมฟื้นฟูเสร็จแล้ว ผมมาร์ควันเว้นวัน โดยที่ผมตุนครั้งหนึ่งครั้งละยี่สิบกล่องเลยนะครับ ไม่เชื่อแพนกล้องมาดูได้เลยนะครับ ว้าว นี่คือที่ผมตุนไว้นะครับ ใช้จริงเห็นผลจริงนะครับ ถ้าใช้ตามนี้รับรองผิวหน้าเพื่อนๆจะดีนุ่มเนียนใสฉ่ำฟูขึ้นแน่นอนนะครับ แล้วมามีสุขภาพผิวหน้าที่ดีด้วยผลิตภัณฑ์ของ AMT Skincare ด้วยกันนะครับ สวัสดีครับอ้ออย่าลืมนะครับ ฝากกดติดตามกดใจ กดแชร์ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ